ฟ้า หญิงสาววัย สิบเจ็ด ปี ตื่นเช้ามาในวันหยุดสุดสัปดาห์และรู้สึกเบื่อหน่ายกับกิจวัตรเดิมๆที่ทำทุกวันวันนี้เธออยากจะออกไปเดินเล่นในตลาดนัดมือสองใกล้บ้าน ซึ่งเป็นที่ที่เธอมักจะไปหาของเก่า หรือสิ่งแปลกๆมาเล่นฆ่าเวลา ฟ้าเดินชมร้านค้าต่างๆที่ตั้งเรียงราย ในตลาดนัดบางร้านขายของมือสองบางร้านมีของสะสมเก่าๆ หรือของประดับตกแต่งบ้านที่ไม่ค่อยมีใครสนใจแต่วันนี้สิ่งที่ฟ้าพบทำให้เธอหยุดเดินทันที ในมุมหนึ่งของร้านเล็กๆที่มีกลิ่นเก่าๆ และแสงไฟสลัวฟ้าสังเกต เห็นตุ๊กตาหมีตัวหนึ่ง ตั้งอยู่บนชั้นไม้มีขนปุยสีน้ำตาลอมทอง และตาสีดำที่ดูเหมือนจะจ้องมาที่เธอตุ๊กตาหมีตัวนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าตุ๊กตาตัวอื่น แต่ฟ้ากลับรู้สึกเหมือนมีอะไรดึงดูดเธอให้ไปใกล้ๆ เจ้าของร้านชายวัยกลางคนที่สวมเสื้อผ้าหม่นหมองและหนวดเครารุงรัง สังเกตเห็นฟ้าที่สนใจตุ๊กตาหมีตัวนั้น เขาเดินเข้ามาใกล้และพูดขึ้นด้อวยอเสียงแหบแห้ง ชอบตุ๊กตาตัวนี้เหรอ มันน่ารักใช่ไหมล่ะ แต่มันไม่ใช่ของใหม่หรอกนะนัก เขาเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อ ถ้าสนใจซื้อไปนี่ฉันลดให้พิเศษเลย ฟ้ากลัวที่จะปฏิเสธแต่ในขณะเดียวกัน ก็รู้สึกแปลกๆกับการถูกเสนอขายของในราคาถูกเกินไปด้วยความรู้สึกที่ไม่สามารถอธิบายได้ฟ้าจึงตัดสินใจซื้อตุ๊กตาหมีตัวนั้น มาในราคาที่เจ้าของร้านเสนอให้ เอาไปเถอะจะได้ไม่ต้องเก็บไว้จนมันเก่าไปกว่านี้ เจ้าของร้านพูดพร้อมรอยยิ้มที่ดูไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ ฟ้าเดินออกจากร้านมาในมือมีตุ๊กตาหมีตัวนั้น ความรู้สึกแปลกๆที่เธอได้รับในขณะนั้น ยังคงติดตัวไปตลอดทางเมื่อฟ้ากลับถึงบ้านเธอวางตุ๊กตาหมีไว้บนเตียง และเริ่มทำกิจกรรมอื่นๆ แต่ก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้กำลังเฝ้ามองเธอจากมุมมืดในห้อง เธอพยายามไม่คิดมากแต่มันเหมือนจะมีบางอย่างไม่ปกติ ในบรรยากาศนั้นขนตุ๊กตาดูเหมือน จะขยับเล็กน้อยทุกครั้งที่เธอหันไปมองจนในที่สุดฟ้าก็ปิดไฟ และตัดสินใจที่จะนอนโดยไม่สนใจมัน แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตุ๊กตาหมีตัวนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง ฟ้าตื่นขึ้นในเช้าวันถัดไปด้วยความรู้สึกปวดหัวเล็กน้อยรู้สึกเหมือนฝันร้ายทั้งคืนแต่เมื่อเธอลืมตาขึ้นมา สิ่งแรกที่เธอเห็นคือตุ๊กตาหมีตัวนั้น นั่งอยู่บนเตียงข้างๆตัวเธอมันอยู่ในท่าทางเหมือนกับที่เธอวางมันไว้เมื่อคืนนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกคือขนตุ๊กตาเหมือนมีรอยยับย่นที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ฟ้าส่ายหัวและคิดว่าอาจจะเป็นแค่การจินตนาการของเธอแต่ทันใดนั้น เองเธอรู้สึกถึงความเย็นในห้องที่เย็นเกินปกติแม้ว่าเครื่องปรับอากาศจะตั้งอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสก็ตามฟ้าหันไปมองตุ๊กตาหมีและเห็นมันนั่งอยู่ในท่าที่ผิดปกติท่าทางมันเหมือนจะหันหน้ามาหาเธอ เธอคิดว่าอาจจะเป็นแค่การมองเห็นที่ผิดพลาดแต่แล้ว เมื่อฟ้าลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำและกลับเข้ามาในห้องนอนเธอก็พบว่าตุ๊กตาหมีตัวนั้นขยับตัวไปที่ขอบเตียงราวกับมันเคลื่อนที่เองได้ ไม่มีทางตุ๊กตาไม่น่าจะขยับได้ ฟ้าพึมพำกับตัวเองพยายามคิดหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผล แต่หลังจากนั้นไม่กี่คืนฟ้าเริ่มพบว่าเหตุการณ์แปลกๆยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นในทุกๆคืนเสียงแปลกๆจากตุ๊กตาเริ่มดังขึ้นในยามค่ำคืนบางครั้งเธอได้ยินเสียงเหมือนมีคนเคาะตุ๊กตาหมีตัวนั้นเบาๆหรือแม้แต่เสียงหายใจแผ่วๆซึ่งทำให้เธอตื่นกลางดึก ฟ้าเริ่มไม่มั่นใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเธอพยายามถามแม่หรือเพื่อนเกี่ยวกับตุ๊กตาหมีตัวนี้แต่ทุกคนก็คิดว่าเธอแค่จินตนาการไปเองและบอกให้เธอเลิกคิดมาก แต่ฟ้าไม่สามารถหยุดคิดได้เมื่อเธอเผลอไปมองตุ๊กตาอีกครั้งในช่วงกลางวันมันเหมือนจะมีความเคลื่อนไหวอยู่ในตัวตุ๊กตาแม้ว่าจะไม่มีลมพัดหรือการกระทำจากคนใด วันหนึ่งฟ้าเริ่มมองหาสิ่งที่อาจจะอธิบายเหตุการณ์เหล่านี้ ได้เธอกลับไปที่ตลาดนัดมือสองเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้าของร้านและตุ๊กตาหมีตัวนี้แต่เมื่อฟ้าถามเจ้าของร้านเกี่ยวกับประวัติของตุ๊กตาหมีเธอพบว่าไม่มีใครรู้จักเจ้าของร้านจริงๆหรือแม้แต่ผู้คนในตลาดที่เคยเห็นเขาฟ้ารู้สึกสับสนและเริ่มสงสัยว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติ แต่แล้วความจริงที่ฟ้าไม่รู้ก็คือเจ้าของร้านอาจไม่ได้หายไปไหน แต่กลับเป็นตุ๊กตาหมีที่พาเจ้าของมาจากที่ไหนสักแห่ง และมันกำลังคอยตามหาใครบางคนเพื่อทำให้ความลับของมันเปิดเผย ฟ้าไม่สามารถทนต่อเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับตุ๊กตาหมีตัวนั้นได้อีกต่อไปเธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะหลุดออกจากความเป็นจริงเธอเริ่มมองหาคำตอบให้กับความกลัวที่คอยตามหลอกหลอนเธอทุกคืนและคิดว่าอาจจะมีบางสิ่งที่ผิดปกติอยู่เบื้องหลังตุ๊กตาตัวนี้ วันหนึ่งฟ้าตัดสินใจกลับไปที่ตลาดนัดมือสองอีกครั้งหวังว่าจะได้คำตอบจากเจ้าของร้านที่ขายตุ๊กตาหมีให้เธอ เธอหวังว่าจะได้รู้ประวัติหรือคำอธิบายบางอย่างเกี่ยวกับตุ๊กตาตัวนี้ที่อาจจะทำให้เธอเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อฟ้าไปถึงตลาดนัดในตอนเช้า เธอเดินไปที่ร้านที่เธอซื้อตุ๊กตาหมีมามันยังคงอยู่ในที่เดิม แต่มันเงียบผิดปกติเจ้าของร้านที่เคยยิ้มให้ฟ้าเมื่อหลายวันที่แล้วกลับหายไปอย่างสิ้นเชิงฟ้าเดินเข้าไปในร้าน และเรียกหาชื่อของเจ้าของร้านแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เธอมองไปรอบๆร้านและพบว่ามีแค่ของเก่า มากมายวางอยู่เท่านั้น ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลยฟ้าเริ่มรู้สึก ไม่ค่อยดีเมื่อหันไปมองที่ชั้นวางตุ๊กตาตุ๊กตาหมีตัวที่เธอซื้อกลับมาวางอยู่ตรงนั้น แต่สิ่งที่แปลกคือตุ๊กตาหมีตัวนั้น มีตำหนิที่ใหม่กว่าเมื่อวันก่อนขนมันดูยับย่นเหมือนถูกขยี้หรือเหมือนถูกสัมผัสมาอย่างรุนแรง ฟ้าเริ่มเดินไปที่ร้านขายของใกล้เคียง และถามพ่อค้าในตลาดนัดว่า รู้จักเจ้าของร้านนี้ไหม พ่อค้าคนนั้นดูตกใจเล็กน้อยก่อนจะส่ายหัวไปมา เจ้าของร้านนั่นเหรอ เขาหายไปนานแล้ว ไม่เห็นมาที่นี่เลยตั้งแต่เดือนที่แล้วนะ ฟ้ารู้สึกขนลุกขึ้นมาจนกระทั่งเธอถามต่อ คุณเคยเห็นเขาขายของแบบนี้ให้คนอื่นบ้างไหม พ่อค้าคนเดิมชะงักไปก่อนจะตอบว่า อืม เขาขายของมือสองมานานแต่รู้ไหม เขามีร้านอยู่แถวนี้แค่ช่วงเวลาสั้นๆ เขามักจะขายตุ๊กตาแปลกๆ และของเก่าที่ดูเหมือน จะมีประวัติแปลกๆ บางทีคนที่ซื้อไปก็จะประสบเหตุการณ์แปลกๆ เหมือนกันแต่ไม่นานก็หายไป คำพูดของพ่อค้าเหมือนจะปลุกความสงสัย ในใจฟ้าให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งฟ้ารู้สึกว่า เธอต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเจ้าของร้านคนนี้คือใคร และตุ๊กตาหมีตัวนี้มีประวัติอะไรที่เธอไม่รู้ ฟ้าเดินออกจากตลาดนัดด้วยหัวใจที่หนักอึ้งและตั้งใจว่า เธอจะต้องหาคำตอบให้ได้ถึงแม้ จะต้องเผชิญกับความกลัวที่ยิ่งทวีขึ้นก็ตาม แต่บางครั้งความจริงที่ค้นหาก็อาจจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าการที่เธอไม่รู้เลยก็ได้ ฟ้ากลับมาถึงบ้านด้วยความรู้สึกหนักใจ และเต็มไปด้วยคำถามมากมายทำไม เจ้าของร้าน ถึงหายไปอย่างไร้ร่องรอย และทำไมไม่มีใครรู้จักเขาเลยแม้แต่พ่อค้าคนอื่น ในตลาดนัดก็ยังดูไม่มั่นใจว่าคนที่ขายตุ๊กตาหมีให้ฟ้าคือใครจริงๆ ฟ้ารู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะถูกดึงเข้าไปในความลึกลับที่ไม่มีทางออก คืนนี้ฟ้าตัดสินใจที่จะค้นหาคำตอบด้วยตัวเองเธอนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ และเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับตุ๊กตาหมีและเจ้าของร้าน ในตลาดนัดมือสองแม้ว่าจะไม่มีข้อมูลมากนัก แต่เธอก็พบว่ามีเว็บไซต์และบล็อกบางแห่งที่พูดถึงของเก่า ประเภทตุ๊กตาในตลาดนัดมือสอง ที่มีประวัติแปลกๆ และผู้ที่เคยซื้อสินค้าจากร้านเหล่านั้นมักจะพบเจอกับเหตุการณ์ที่ยากจะอธิบาย ฟ้าค้นพบรายชื่อของหลายคนที่เคยซื้อของจากร้านดังกล่าว พวกเขาแต่ละคนมีเรื่องราว น่ากลัวที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เช่นมีคนหนึ่ง ที่รู้สึกเหมือนตุ๊กตาหมีในห้องนอนขยับตัวเอง หรือบางคนบอกว่าเคยเห็นตุ๊กตาที่มองไปทางเดียวกันทุกคืน บางคนก็อ้างว่าได้ยินเสียงเด็กพูดจากตุ๊กตาหมี และทุกคนที่เคยซื้อสินค้าจากร้านนั้น ก็มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่แย่ ลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพการเงิน หรือความสัมพันธ์ในครอบครัว ฟ้ารู้สึกสับสนและกลัวแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเหมือนว่าเธอกำลังใกล้จะรู้ความจริงแล้ว วันถัดมาฟ้าตัดสินใจไปที่ห้องสมุดในเมืองเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับร้านมือสอง และเจ้าของร้านเธอไม่แน่ใจว่าจะหาคำตอบได้หรือไม่แต่เธอก็รู้สึกว่าต้องลองทำทุกวิถีทางในห้องสมุดฟ้าเจอหนังสือเก่าเล่มหนึ่งที่มีข้อมูลเกี่ยวกับร้านขายของเก่าหลายแห่งในเมืองรวมถึงประวัติของเจ้าของร้านที่ขายของมือสองบางส่วนของหนังสือเล่าว่ามีเจ้าของร้านที่เคยมีชื่อเสียงในเรื่องการขายของเก่าที่มีพลังแปลกประหลาดบางชิ้นมีสิ่งลี้ลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ ฟ้าหยิบหนังสือขึ้นมาดูอย่างใจจดใจจ่อและพบชื่อของเจ้าของร้านมือสองในตลาดนัดที่เธอไปเยือนทวีชัย ชื่อที่ฟ้าคุ้นหูจากคำพูดของพ่อค้าคนอื่น ในตลาดทวีชัยเป็นคนที่เคยมีชื่อเสียงในอดีตแต่เขาหายไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อนเรื่องราวของเขาผูกพันกับการสะสมของเก่าที่มีพลังบางอย่าง ซึ่งส่วนใหญ่จะมาจากแหล่งที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก และบางสิ่งที่เขานำเข้ามาก็มีวิญญาณติดอยู่ ฟ้าเริ่มรู้สึกขนลุกเมื่อเธออ่านถึงรายละเอียดที่ระบุว่าทวีชัยเคยทำพิธีบางอย่างในอดีตเพื่อเชื่อมต่อ วิญญาณกับสิ่งของที่เขาขาย ซึ่งรวมถึงตุ๊กตาหมีตัวนั้นที่ฟ้าเพิ่งซื้อมา ทันใดนั้นฟ้าก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่ทำให้เธอตกใจ มือของเธอเย็นเฉียบและหัวใจเต้นแรงสิ่งที่เธออ่าน ในหนังสือทำให้เธอมั่นใจแล้วว่าตุ๊กตาหมีตัวนี้ไม่ใช่แค่ของเล่นธรรมดาแต่มันคือสิ่งที่ถูกทำขึ้นมาเพื่อจับวิญญาณบางอย่าง และวิญญาณนั้นอาจจะยังคงติดอยู่ในตุ๊กตา ฟ้ารีบปิดหนังสือและเงยหน้าขึ้นมาแต่ทันใดนั้นเธอก็เห็นสิ่งที่ทำให้ขนหัวลุกตุ๊กตาหมีตัวนั้น ยืนอยู่ตรงหน้าต่างห้องสมุด จ้องมาที่เธอด้วยตาของมันที่ดูเหมือนจะเปล่งประกายแปลกๆแสงจากนอกหน้าต่างสะท้อนบนขนของมันทำให้ดูเหมือนว่ามันกำลังมีชีวิต ฟ้ากรีดร้องและวิ่งออกจากห้องสมุดไปทันที แต่ในใจของเธอมีคำถามที่ยิ่งทำให้เธอกลัวขึ้นกว่าเดิม เธอจะสามารถหลบหนีจากสิ่งนี้ได้ไหม หรือมันจะตามเธอไปทุกที่ที่เธอไป ฟ้าไม่รู้สึกถึงความปลอดภัยที่ไหนอีกแล้ว แม้ว่าจะกลับมาถึงบ้านแต่ตุ๊กตาหมีตัวนั้น ก็ยังคงตามหลอกหลอนเธอทุกฝีก้าว ทั้งในฝันและความคิดแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในห้องแต่เธอเหมือนจะรู้สึกได้ว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งรอบตัวเธอฟ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถหนีจากมันไปได้ คืนนี้ฟ้าตัดสินใจว่าจะต้องเผชิญหน้ากับมันให้ได้เธอรู้ว่า ถ้าปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ต่อไปเธอคงจะสูญเสียทุกสิ่งที่ไปฟ้าเริ่มมีความคิดที่จะหาทางปลดปล่อย วิญญาณในตุ๊กตาหมีตัวนั้นให้ได้ เธอค้นคว้าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับพิธีกรรม ที่สามารถใช้ปลดปล่อยวิญญาณจากสิ่งของพอเห็นคำแนะนำที่บอกว่า ควรทำพิธีเลิกสาปแช่ง หรือคำสาปจากของเก่า ที่มีวิญญาณติดอยู่ฟ้าตัดสินใจเตรียมสิ่งต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับพิธีรวมถึงขี้ผึ้งน้ำมนต์และเทียนหอม คืนนี้ฟ้าตั้งใจจะทำพิธีในห้องนอนของเธอ โดยวางตุ๊กตาหมีตัวนั้นบนโต๊ะกลางห้อง พร้อมกับเตรียมทุกอย่างตามที่อ่านเจอขณะที่เธอกำลังจุดเทียน และตั้งจิตเพื่อเริ่มพิธีเธอรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดในห้องทุกอย่างเงียบสงบเกินไปจนทำให้ฟ้ารู้สึกไม่สบายใจ ทันใดนั้นขนตุ๊กตาหมีขยับเบาๆฟ้าหันไปเห็นว่าตุ๊กตาเริ่มเคลื่อนไหวเองอย่างช้าๆตุ๊กตามันเหมือนจะลุกขึ้น จากโต๊ะอย่างเชื่องช้าฟ้าถึงกับต้องกลั้นหายใจ เพราะมันดูเหมือนตุ๊กตากำลังหันหน้าไปหาผู้ที่ทำพิธี ไม่ ฉันจะทำให้มันจบฟ้าพูดเสียงเบารู้สึกกลัวจนตัวสั่น แต่ก็รวบรวมความกล้าไปที่โต๊ะและเริ่มพูดคำปลดปล่อยจากจิตใจ ขณะที่เธอพูดถึงการปลดปล่อยวิญญาณจากตุ๊กตาเธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นๆที่ลอยมาก จากตุ๊กตาหมีและเสียงแหลมๆอ่อนๆก็เริ่มดังขึ้นจากมัน อย่าหนี อย่าไปไหน เธอเป็นของฉันแล้ว เสียงนั้นพูดขึ้นในหูของฟ้า ฟ้ากรีดร้องออกมาแต่เธอก็ไม่ได้หยุดพูดคำสวดปลดปล่อยอย่างหนักแน่น และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในขณะที่คำสวดกำลังจะถึงจุดสุดท้ายขนของตุ๊กตาหมีมันเริ่มหลุดร่วงออกมาและในช่วงที่ฟ้าพูดคำสุดท้ายของพิธีวิญญาณที่ติดอยู่ในตุ๊กตาก็ปลดปล่อยออกมา ทันใดนั้นห้องทั้งหมดก็เริ่มสั่นสะเทือนเงาแปลกๆเริ่มปรากฏขึ้นในห้องรอบๆตัวฟ้าก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลงฟ้ารู้สึกเหมือนลมหายใจที่เคยแผ่วเบากลับคืนสู่ปกติ ฟ้าก้มลงมองตุ๊กตาหมีที่ตอนนี้ไม่ขยับอีกแล้ว มันกลับสู่สภาพเดิม และในขณะที่ฟ้ากำลังตั้งใจจะหันหลังออกจากห้องนั้นเธอก็เห็นสิ่งที่ทำให้เธอขนลุกสุดขีดบนกระจกข้างประตูในห้องนอนฟ้าพบข้อความเขียนด้วยเลือด ขอบคุณที่ช่วยให้ฉันได้กลับไป ในที่สุดฟ้าก็สามารถปลดปล่อยวิญญาณที่ติดอยู่ในตุ๊กตาหมีได้แต่ในใจของเธอเธอก็รู้ดีว่า วิญญาณนั้นอาจจะไม่ได้ไปไหน และอาจจะยังคงหลบซ่อนอยู่ในที่ใดที่หนึ่งที่เธอไม่สามารถมองเห็นได้ แม้ว่าภายนอกตุ๊กตาหมีจะกลับเป็นของธรรมดาแต่สำหรับฟ้ามันเป็นการเรียนรู้ที่ไม่มีวันลืมว่าบางครั้งบางสิ่งที่ดูเหมือนจะธรรมดาอาจมีอะไรที่ลึกซึ้งและน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่เสมอ